รู้ก่อนจัดเข้าใจก่อนแต่ง
สื่อสารกับชาวต่างชาติได้
โดย Kru Tina
และ MC Kaew พิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ EP 7 แล้วค่ะพา Kru Tina ไปแห่ขันหมากค่ะ การแห่ขันหมากนะคะของชาวไทยของเราค่ะ แก้วอยากได้ประโยคที่จะบอกคิวกับชาวต่างชาติ ได้มีส่วนร่วมในช่วงของพิธีการเนี้ยค่ะ คุณครูพอจะมีประโยคแนะนำไหมคะ
ยินดีเลยจ้ะแก้ว ปกติเราจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสารกับชาวต่างชาติใช่ไหมคะ แต่หลายๆครั้งในงานเนี่ยเราจะเจอชาวต่างชาติที่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของเขา
ค่ะ
ครูก็เลยจะมาแนะนำประโยคที่พอเราพูดออกไปเขาฟัง เขาจะเข้าใจเราแบบง่ายๆเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะครูขา ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการกันเลยค่ะ ก็คือการเริ่มวิธีการช่วงของการแห่ขบวนขันหมากนะคะ เริ่มแรกเราก็จะจัดตั้งขบวนขันหมากกันก่อน
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย พิธีกรนี่แหละค่ะ จะต้องนำขบวนขันหมากในการโห่สามลาค่ะ และฝ่ายเจ้าบ่าวก็จะตอบรับเราฮิ้วดังๆมา3ครั้งค่ะ
โอเค ลองพูดประโยคนี้นะคะ Family and friends will start off our parade with three cheers.
ค่ะ
When I shout, oh, and you shout back.
ฮิ้ว
Ah, all right. Let's get started. We'll do this three times. Ready?
บรรยากาศงานค่ะก็จะเริ่มสนุกสนานแล้วค่ะ ด้วยจังหวะด้วยดนตรีนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนขบวนไปค่ะ และหลังจากนั้นพอไปถึงบ้านเจ้าสาว เจ้าบ่าวก็ยังไม่เจอเจ้าสาวนะคะ แต่ว่าจะต้องผ่านด่านการกั้นประตูของเพื่อนเจ้าสาวกันก่อน ซึ่งเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะมีการเล่นเกมต่างๆกับเจ้าบ่าวค่ะคุณครูขา
เราอธิบายเรื่องการกั้นประตูให้เขาฟังก่อนนะคะว่า Now we need to pass through all these gates kept by the bridesmaid and family members to get through to the bride. The groom has to play and win the game at each gate.
หลังจากเขาเข้าใจค่ะ คราวนี้ค่ะ เกมแต่ละเกมจะเริ่มดำเนินการค่ะคุณครูขา เกมที่ฮิตที่สุดบ่อยที่สุดก็คือจะให้ชาวต่างชาตินี่แหละค่ะ บอกรักเจ้าสาว
อ่า
3 ครั้ง
อืม
แล้วต้องบอกเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
ค่ะโอเค แล้วเราก็แปลได้เลยนะคะว่า The gatekeepers want to hear you say I love you in Thai three times. ผมรักคุณ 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 Do you want to give it a try?
เท่านี้เราก็ได้ประโยคในการเชิญเขาร่วมสนุกในช่วงแห่ขันหมากแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลากหลายประโยคที่สนุกสนุกนะคะ เอาไว้มีโอกาสครูจะมาทำคลิปให้อีกค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณครูทีน่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าประโยคที่คุณครูให้มาเนี่ยถือว่าเป็นประโยคที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ง่ายมากๆนะคะ และชาวต่างชาติเองก็เข้าใจด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆพิธีกร จดแล้วก็ฝึกได้เลยนะคะ รับรองว่าสามารถใช้งานได้จริงๆค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะคุณครูคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการขึ้นมาแล้วค่ะ เรื่องของการเจรจาสู่ขอนั่นเองนะคะทุก
ค่ะ
คนรอติดตามชมนะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะสำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ รู้ก่อนจัดเข้าใจก่อนแต่ง
สื่อสารกับชาวต่างชาติได้
โดย Kru Tina
และ MC Kaew พิธีกรงานแต่งงานมืออาชีพค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ